ไปดูการผลิตน้ำมันมะกอกของกรีซนะคะ ตอนนี้กำลังได้รับผลกระทบอย่างหนักจากการเปลี่ยนแปลงของสภาพภูมิอากาศรวมไปถึงผลกระทบที่เกิดขึ้นระหว่างสงครามรัสเซียยูเครน China Media Group รายงานนะคะว่าประธานสหกรณ์ไร่มะกอกนีเลียสในพื้นที่ตะวันตกเฉียงใต้ของคาบสมุทรเพโลพอนนิสได้กล่าวถึงผลกระทบของการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศที่มีต่อการเจริญเติบโตของต้นมะกอกค่ะ ว่าเดือนกุมภาพันธ์ต้นมะกอกนั้นต้องการสภาพอากาศที่หนาวเย็นเพื่อที่จะออกดอก แล้วก็ต้องการปริมาณน้ำฝนและความชื้นในระดับหนึ่งขณะที่เดือนพฤษภาคมซึ่งเป็นช่วงการออกผลก็จำเป็นที่จะต้องมีอุณหภูมิที่เหมาะสม นั่นหมายความว่าอุณหภูมิจะต้องไม่ร้อนเกินไปและมีความชื้นในระดับหนึ่งด้วยค่ะ แต่พอมาเจอการเปลี่ยนแปลงของสภาพภูมิอากาศทำให้ปัจจัยสองอย่างนี้ต้องเปลี่ยนไป ขณะนี้ในฤดูหนาวมีอุณหภูมิสูงแล้วก็มีความชื้นที่มากเกิน ส่งผลกระทบกับปริมาณผลมะกอกที่เก็บเกี่ยวได้นอกจากนี้รูปแบบของฝนที่ตกในพื้นที่ดังกล่าวก็ยังเปลี่ยนไปด้วยค่ะ ปัจจัยเหล่านี้ล้วนส่งผลกระทบกับปริมาณผลผลิตของต้นมะกอกอย่างมาก ซึ่งผู้เชี่ยวชาญนั้นได้ตั้งข้อสังเกตว่าต้นทุนการผลิตด้านเกษตรทั่วกรีซกำลังเพิ่มขึ้น เนื่องจากผลกระทบการสู้รบระหว่างรัสเซียและยูเครน ที่ก็ดันให้ราคายาปราบศัตรูพืช ปุ๋ยและพลังงานนั้นพุ่งขึ้นไปด้วยทำให้การค้าขายในตลาดโลกเป็นไปอย่างยากลำบาก แล้วก็ส่งผลให้ต้นทุนการผลิตนั้นเพิ่มขึ้นอย่างมากค่ะ